สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออภัยมากๆเลยเนื่องจากเมื่อวานครับผม ติดงานแล้วก็ไม่ได้ stream นะ เป็นการเบี้ยว stream อีกแล้วฮะเหมือนกับที่เคยเป็นที่ผ่านๆมาเนาะบอกจะ stream ทีไรก็มีงานทุกทีเลยครับผม และช่วงเช้าของวันนี้ก็คือตลอดวันนี้ปกติเป็นวันหยุด แล้วผมก็นัดว่าจะ stream Mini World ก็แน่นอนฮะ ไม่สามารถที่จะ stream เกมได้อีกแล้วครับ เนื่องจากมีธุระส่วนตัวนะฮะต้องพา ไปมีกิจกรรมกับเพื่อนนะ ที่ทำงานครับผม ก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะ stream ได้อีกแล้วครับ แต่ก็ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งครับผม ถ้ามีการ stream เนี่ยก็จะแจ้งล่วงหน้านะครับผม ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับช่องช่องนี้แล้วก็ช่อง ไอ จี หลัง stream เกมครับผม ก็เลยทำให้ค่อนข้างเงียบนิดนึงนะส่วนวันนี้ครับผม ก็มี content ต่อเนื่องเลยฮะ หลังจากที่น้องๆเนี่ยชอบกันมากเลยนะครับผมคลิปเปิดกล่องนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเปิดกล่องเพื่อหาอิลิบัสครับ ก็เปิดจนสุดซีซั่นเลยนะ สุดกิจกรรมกันเลยทีเดียวจนข้ามปีฮะเพิ่งมาได้ตอนปีใหม่นี่เองครับผม แต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาตามหาอิลิบัสหรือตามหาอะไรฮะมีของอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่ผมยังไม่มีนะครับทุกคนก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในกล่องสุ่มเลยนะ ก็คือเจ้า Puncher ครับผม ปืน Puncher เนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะทุกคน บอกได้เลยว่าแรงมากๆครับ นะเป็นปืนที่โหดมากๆในระยะห้าร้อยในตอนนี้ครับบอกได้เลยว่าโดนยิงนี่โอ้โหเลือดไหลย่างน้ำเลยนะด้วยอัตราที่การยิงที่เร็วมากๆครับและการสะสมเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเร็วมากๆอีกเช่นเดียวกันฮะแถมยิงได้ในระยะห้าร้อยครับก็เรียกได้ว่าทั้งยิงเร็วทั้งแรงแล้วก็ เอฟเฟกต์เนี่ยการสะสมเนี่ยดีมากๆเลยนะเป็นอะไรที่แบบว่า อยากได้ครับตอนแรกไม่คิดอะไรฮะตอนนี้อยากได้แล้วนะทุกคน นะครับสำหรับเจ้า Puncher ครับซึ่งตอนนั้นผมได้มีการแจกไปแล้วนะครับทำกิจกรรม giveaway แจก Puncher ไปแล้วฮะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้นะครับณตอนนั้นนะส่วนผมเองยังไม่มีฮะก็เลยต้องมาเปิดกล่องตามหา Puncher ครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ที่เดียวก็คือกล่องละหนึ่งร้อยครับ นะครับมันจะอยู่ในกล่องหนึ่งร้อย นะกล่องละสองร้อยเนี่ยไอ้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยไม่มี นะครับ แล้วกล่องละสองร้อยเนี่ยก็ไม่มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น คลิปนี้ครับจะเป็นการเปิดกล่องครับเพื่อตามหา Puncher ฮะปืนโหดของเรานั่นเองนะ ดูสิว่าผมจะได้ไหมสำหรับซีซั่นนี้ณซีซั่นนี้นะครับมันก็จะจบกิจกรรมเนี่ยก็จะเหลืออยู่อีกแค่กี่วันเนี่ย ไม่กี่วันเองนะ ยี่สิบเอ็ด วันครับผม ซึ่งกิจกรรมที่ผมทำอยู่นั้นติดค้างอยู่ที่กิจกรรม นี่ครับ กิจกรรมที่เก้าฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เนื่องจากไม่มีเวลาเล่นนะ ซีซั่นนี้ผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ มันเลยกลายเป็นทำให้โอ้โหช้ามากๆ คนอื่นเนี่ยเขาไปกัน ยี่สิบ กว่าแล้ว จะเสร็จกันอยู่แล้วครับ แต่ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเค ก็ถือว่าเป็นคลิปสนุกสนุกผ่อนคลายครับผมกับ อี พี แรกนะ นะครับ เปิดกล่องสุ่มตามหา Puncher ครับนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดได้เลยเนี่ย ผมอยากได้สองกระบอกครับ บอกเลยนะ ผมงกฮะผมอยากได้สองกระบอกเลย แต่ถ้ายังไม่ได้ก็จะมี อี พี ต่อไปเรื่อยๆครับผมงั้นครั้งนี้เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น อี พี หนึ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ จะสนุกขนาดไหนครับ เราไปดูฮะ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญกล่องละหนึ่งร้อย กล่องการันตีเนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดกล่องนะ แล้วเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมีอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่านั้น นะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะเปิดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ นะแล้วเรามาดูกันสิว่า ผมเนี่ยจะได้ Puncher ไหมจะได้ชิ้นส่วนจะโผล่ไหมผมเห็นหน้าหรือเปล่า เหมือนกับการเปิดอิลิบัสครับไม่เคยโผล่ให้ผมเห็นเลยโอเค พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกล่องแรกฮะ Puncher นะครับนะ ท่องเอาไว้เลยครับ Puncher ฮะกล่องแรกครับดูซิว่าอะไรจะออกมาฮะ จืด ขออนุญาตเร่งเสียงนิดนึงนะ เพื่อความบันเทิงอ้าวมีชิ้นส่วน Puncher ครับ มีชิ้นส่วน Puncher ครับขออนุญาตเร่งเสียงนิดนึงนะผมเองก็อยากได้ยินเสียงตอนเปิดกล่องอยู่ขวาสุดครับ แล้วก็ไม่ได้ฮะ Puncher ห้าร้อยผมก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมได้ฟาฟเนียมาแทนนะครับ คือบอกตรงฟาฟเนียเนี่ยขายตัว limited ไป สองสาม ตัวแล้วครับ และเช่นเดียวกันถ้าครั้งนี้ได้มาอีกก็ขายอีกแหละครับ ก็จะไม่เก็บไว้นะ ไม่ค่อยมีเงินจะอัพครับกล่องที่สองฮะ ยังได้เรื่อยๆครับยังได้ยาวๆมาอีกแล้วครับ Puncher หนึ่งพัน อยู่ซ้ายสุดครับ ผมก็จะกดตามรูปเลยนะ แล้วก็ไม่ได้อีกเช่นเคยฮะมันหนีไปอยู่ตรงกลางทุกคน เออ ก็ได้ฟาฟเนียมาอีกแล้วครับ หนึ่งพัน ชิ้นให้ตายเถอะ ใจคอจะให้แต่หุ่นนะไม่ให้อาวุธแล้วครับผมงานนี้ ลุ้นต่อไปครับผมแบบลุ้นมากๆเลยนะ มาอีกแล้วฮะชิ้นส่วนหุ่นยนต์ครับซ้ายสุดเป็นอิลิบัสตรงกลางเป็น Puncher ทางขวารู้สึกจะเป็นเลเวแนนผมกดตรงกลางครับ และแน่นอนครับมันก็หนีไปอยู่ขวาสุดครับแล้วผมก็จะได้ เลเวแนนมาแค่ห้าร้อยฮะ ก็ขายนะครับ ถ้าสะสมแล้วครบขายอย่างเดียวฮะไม่ต้องพูดถึง กลายเป็นพ่อค้าไปแล้วทุกวันนี้ครับกดต่อเลยฮะกล่องที่เท่าไรจำไม่ได้ครับดูจำนวนเหรียญที่เหลือดีกว่าครับ อ่ะตรงนี้ไม่มีเลยครับผมสำหรับ Puncher มีทองมีเบนแล้วก็มีพริสมากดเลยครับ ได้พริสมามา หนึ่งพัน ชิ้นส่วนครับผม แหมที่อย่างนี้นะ กดพริสมาได้พริสมาเลยนะแต่ที Puncher กดไม่ยอมได้ครับ น้องๆหลายคนเนี่ยแหมมีปืน Puncher กันแล้วเนี่ยดีมากๆเลยนะมาแล้วครับ Puncher เต็มๆหนึ่งกระบอกเลยครับผมทางซ้ายเป็นลุงและ Puncher อยู่ตรงกลางผมขอ Puncher แล้วกันเรียบร้อยฮะผมได้ Puncher มาแล้วหนึ่งกระบอกครับผม เออยังไม่ถึงกล่องการันตีนะทุกคนแต่มีแต่มีปืนเป็นกระบอกมาให้และตอนนี้ผมได้ Puncher มาแล้วหนึ่งกระบอกฮะ อี พี แรกเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะขาดอีกแค่หนึ่งกระบอกครับแต่ถ้าจะแถมให้สักสองกระบอกผมก็เอานะ เออมีเยอะไว้ก่อนครับ ถือว่าดีครับแต่ตอนนี้ผมได้มาแล้วหนึ่งกระบอกครับผมโอ้โหอยากได้มาตั้งนานเพราะว่า มีโอโรชิอยู่สองสามตัวฮะอยากจะให้ติด Puncher ครับอะไรพวกนี้นะ ต่อไปครับตอนนี้ได้แล้วนะ Puncher ผมได้มาแล้วนะครับหนึ่งกระบอกนะชิ้นส่วนเนี่ยมีอยู่แล้ว สี่พัน ครับต่อกันเลยฮะ แหม่ตื่นเต้นเลยครับผม เหมือนมาดีฮะเหมือนจะมาดี โอ้ไม่มีอะไรเลยครับผมมีเบนมีเวนอมครับแล้วก็มีพิสมาผมกดที่เวนอมแล้วกัน อ่ะผมได้ชิ้นส่วนเวนอมมาห้าร้อยครับอยากได้เวนอมก็กดได้นะ เป็นอะไรที่แบบว่าแม่ค่อยอุ่นใจมาหน่อยนะทุกคน ทุกทีเนี่ยกว่าจะได้กว่าจะโผล่มาเนี่ยโคตรนาน อือหือมีทองมาครับมีอิลิบัตมากดตรงทองดีกว่า ไม่ให้ทองครับให้อิลิบัตอีกเหมือนเคยครับตอนอยากได้ไม่ให้ฮะ มาให้ตอนไม่อยากได้นะ ต่อไปตามนั้นตอนนี้เหรียญอยู่เหรียญเนี่ยเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อย แหมดีใจครับ สำเนียงเพี้ยนเลย กดต่อฮะ แหมกดไปไม่กี่กล่องได้ปืนเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีฮะถือว่าคุ้มครับมาอีกแล้วครับพริสมาจำนวนห้าร้อยอยู่ตรงขวาสุดครับ ผมกดขวาสุดเนี่ยมันจะเลื่อนมาตรงกลางใช่ไหมเมื่อกี้งั้นผมกดตรงกลางเลยครับ อ่ะมันอยู่ที่เดิมฮะก็คือเหมือนรู้ครับนะ แหมอุตส่าห์เลี้ยวแล้วนะครับจากอยู่ขวามากดกลางเผื่อจะได้ได้อีบัตมาอีกห้าร้อยครับยังไม่มี Puncher เพิ่มเติมขึ้นมาครับผม กล่องต่อไปฮะ ยิ่งกดเหรียญก็ยิ่งหมดครับ แต่ไม่เป็นไร มาแล้วครับผม Puncher ครับห้าร้อยอยู่ซ้ายสุดครับ พอกดซ้ายสุดมันจะหนีมาตรงกลางครับผมเพราะฉะนั้นผมจะลองกดตรงกลางดู อ่าได้ผลครับตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกห้าร้อยชิ้นส่วนแล้วฮะสำหรับ Puncher ครับ นึกว่าจะหลบเราอีกนะครั้งนี้ได้ผลนะครั้งนี้ได้ผลครับ ต่อกันเลยฮะแม่ยิ่งกดยิ่งมันครับผม เปิดกันยาวๆฮะ อ้าว ได้การันตีคนขับอีดิบัสมาครับ นะโอเคเก็บไว้ครับทุกสิ่งทุกอย่างขายได้ฮะ ตอนนี้ก็เหลือเหรียญอยู่แค่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นก็หมายความว่าเหรียญละหนึ่งร้อยผมมีโอกาสกดได้เก้ากล่องฮะ ขอชิ้นส่วนเยอะๆหน่อยพริสมาเยอะๆหน่อยก็ได้ครับผมแม่ ไม่โผล่เลยครับผมมีทองครับแล้วก็มีเหรียญห้าสิบแล้วก็มี เอ่อโอโรชิครับ หนึ่งพัน ชิ้นผมกด เหรียญห้าสิบแล้วกันก็ไม่ได้ครับไม่ให้ฮะให้เป็นโอโรชิครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนฮะแม่ นี่ ถ้าไม่ได้ปืนมากระบอกหนึ่งนะบอกได้เลยครับเข็มปีเลยฮะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าอุ่นใจครับได้ปืนมาหนึ่งกระบอกนะมาแล้วครับผม Puncher ตรงกลางเลยฮะ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนกดเลยไม่รอช้า ได้มาแล้วครับผมโอ้โหโชคดีที่มันไม่ดิ้นหนีไปไหนนะ กดตรงกลางปุ๊บเนี่ยได้มาเพิ่มอีก หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย แล้วนะ สำหรับชิ้นส่วน Puncher ครับ ก็ถือว่ายังดีฮะที่โผล่มาให้เห็นบ่อยครั้งนะครับ นะก็ยังดีฮะแม่ต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ คลิปเปิดกล่องนี้ผมจะไม่ค่อยลีลาครับเปิดได้เปิดเลยครับซ้ายสุดเป็นไอเป็น เป็น Puncher ครับห้าร้อยผมกด กดกดจะกดซ้ายหรือกดกลางดีลองซ้ายสุดครับ ได้เหรียญมาครับผมละผมจะรู้แล้ว ครั้งนี้ผมจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดอยู่ซ้ายสุดเนี่ยมันจะหนีไปตรงกลางตลอดเลยนะหลายครั้งแล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดซ้ายสุดผมจะกดตรงกลางครับตอนนี้ได้โทเค็นนะครับเหรียญทองมาเพิ่มอีกห้าสิบครับ ไป ต่อกันเลยฮะ ตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วแหมคงจะไม่เบื่อกันโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับเฮ้ยมีโทเค็นสองร้อยครับอยู่ขวาสุดฮะแล้วก็ชิ้นส่วนกดขวาสุดเลย ไม่ให้ครับให้ชิ้นส่วนโอโรชิอีกแล้วครับอีก สองพันห้าร้อย อื้อหือ จะให้มาทำไมเยอะแยะฮะ เดี๋ยวเล่นแต่โอโรชิอย่างเดียวเนี่ยเบื่อกันพอดีครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีเลยครับผม Puncher ไม่โผล่เลยครับกดไปเลยครับไม่ได้ซีเรียสได้ทองสามร้อยนะ ก็โอเคครับถือว่าเพิ่มอัตราทองสามร้อยเพิ่มขึ้นมาครับตอนนี้เหรียญเหลืออยู่แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเอ่อ สำหรับเหรียญเงิน <coughs> เอ้ยไม่ใช่เหรียญเงิน เหรียญนั้นหนึ่งร้อยขออภัยครับผม พูดเยอะฮะ ติดคอครับผม อยากได้พริสมาติดคอสักอีกสักกระบอกหนึ่งอะโผล่ให้ดูหน่อย ฮัลโหลไม่มีเอ้ยไม่ใช่พริสมา Puncher แม่ ติดแต่พริสมาครับ กดตรงเดทไปเลยครับตรงนี้ฮะได้พริสมาครับเห็นพริสมาโผล่มาก็กดก็พูดผิดเลยได้พริสมามาอีก หนึ่งพัน ชิ้นครับ เออ สะสมกันไปครับตอนนี้เหลือสามร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อเลยครับเหลือสามร้อยแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะลุ้นมากๆไม่มีโผล่เลยตอนนี้กดไปเลยครับ ตรงกลางไปเลยนะ อ่ะ ได้ท็อกซินครับห้าร้อยชิ้นส่วนครับ อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ไม่ค่อยโผล่กันเลยฮะกล่องนี้ครับเป็นกล่องติดการันตีแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ากล่องการันตีเนี่ยอะไรจะโผล่ กดเลยฮะเป็นกล่องที่ผมรอลุ้นอยู่อีกหนึ่งกล่องเหมือนกันในกล่องการันตีเนี่ย โอ้โหเนี่ยเหมือนกัน กล่องการันตีทั้งหมดนะครับมีชิ้นมีอะไรอ่ะ มีรู้สึกเห็นแวบๆจะเป็นเจ้าฟ้าเนี่ยเป็นเป็นไอเนี่ยสกรีนอ่ะเป็นเป็นชุดสีอ่ะเออ ทั้งสองอันเลยครับตรงกลางเป็นโทเค็นผมกดกลางเลยแล้วกันชุดสีไม่อยากได้แล้วครับโอ้โหนี่ครับ เป็นชุดสีฟ้าเนียจริงๆด้วยครับผมอีกตัวหนึ่งนี่อะไรนะฟ้าเนียหรือเปล่าไม่แน่ใจดูไม่ทัน ได้เหรียญมาอีกห้าร้อยไอ้ห้าสิบครับก็ถือว่าดีฮะ ก็เหรียญทองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ร้อยเก้าสิบแล้ว กล่องสุดท้ายครับผมสำหรับกล่องละหนึ่งร้อยเพื่อตามหา Puncher ในวันนี้ครับดูเลย กล่องสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะเปิดต่ออีกครับที่เหลือนะ ไม่มีโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยครับมีแต่ทอง เอาทองไว้ก่อน อ่ะขอทองไม่ได้ทองครับ ไม่ใช่ว่าขอทองแล้วได้ทองนะตอนนี้คือขอทองก็ไม่ได้ทอง ก็ได้ชิ้นส่วนของโอโรชิมาครับ อีก สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยของหลายๆตัวเนี่ยใกล้จะเป็นตัวหุ่นแล้วล่ะ นะ แต่พริสมาของผมนั้น นะเดี๋ยวก่อนอื่นไปเช็คนิดนึงก่อนครับก่อนที่จะมาเปิดต่อนะ ไปดูครับอุ้ยกดผิดนะไปกดโปรโมชั่นอีกแล้ว ต้องกดตรงนี้ซิอ่ามีชิ้นส่วนหนึ่งหนึ่งอย่างครับ ที่ผสมได้แล้วนะดูที่ว่าเป็นอะไร อ่ะเป็นพริสมาครับผมชิ้นส่วนครบแล้วนะเกินด้วยครับมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับอ่ะก็รับมาหนึ่งกระบอกครับ นะเก็บเอาไว้ก่อนครับ ก็มีครบสี่กระบอกแล้วนะอาจจะไปใส่ให้กับเจ้าเบฮมอสหรือว่าตัวอื่นอะไรประเภทนี้ก็ว่ากันไปในอนาคตนะครับถ้าไม่ขายทิ้งไปซะก่อนนะ ก็จะเป็นปืนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพริสมาเนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับปืน sniper ณช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดี ก็ก็ถือได้ว่าปืนเป็นปืนที่ดีที่สุดเลยครับผมของของ เขาเรียกของอะไรอ่ะของสาย sniper ณช่วงนี้เลยนะครับ โอเคไปเปิดต่อฮะพูดมากครับเจ็บคอไม่ได้อะไรเลยฮะ ไปต่อที่เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบครับ บอกได้เลยไม่ได้มีอะไรอยากได้ฮะ ถ้าได้จะขายให้หมดครับบอกได้เลยครับตรงจุดนี้นะณจุดนี้ได้คือขายหมดครับ ไป ต่อกันเลยฮะกล่องแรกครับ ไปดูกันเลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบผมจะมีอะไรโผล่ ซีซั่นนี้ครับได้ Puncher กระบอกแรกมาแล้วชิ้นส่วนปืนทั้งหมดเลยครับกดเลยฮะ ได้ชิ้นส่วนปืนครับอ่าปืนอะไรอ่ะ Insulator ฮะ ปืนระเบิดไฟฟ้าครับจัดไป ต่อเนื่องฮะ โอ้โหเปิดกล่องครั้งนี้กินเวลาสิบห้านาทีครับ นี่ครับกดไปเลย ได้แต่ชิ้นส่วนครับนะก็ยังได้ Scorcher น่าจะเป็นขนาดกลาง Scorcher ใช่ไหม ใช่ปืนขนาดกลางครับก็ดีฮะเก็บไว้ครับดีหมดแล้วครับ ต่อฮะ ไม่ได้ใส่ใจแล้วครับตรงนี้ครับแต่ก็ได้หุ่นโอ้ยทองพันห้าทุกคน ขอทองแล้วกันตรงกลางเลยครับ ให้เซลล์พลังงานมาหกพันครับโอ้ ทองพันห้าไม่ให้ จากตรงกลางครับหนีไปอยู่ไหนไม่รู้นะครับผมกดปุ๊บนี่หายไปเลยครับกลายเป็น ชิ้นส่วนครับเอ้ยกลายเป็นเซลล์พลังงานแทนครับ หกพัน ชิ้นครับโอเคเก็บไว้ใช้ฮะ ไม่โอเคได้ไงเขาให้มาแบบนี้ครับไปต่อครับ มีอะไรโผล่อีกไหม พืบพืบ แล้วก็ชิ้นส่วนรัวๆครับ กดเลยครับ ได้ชิ้นส่วนเนี่ยสกาดี้ไม้หนึ่งพันครับเก็บไว้ นะครับเป็นกระบอกเมื่อไหร่ขายทันทีฮะกล่องต่อไปครับ ตอนนี้เหรียญเหลืออยู่สามร้อยแปดสิบห้าแล้วฮะ อ่ะชิ้นส่วนรัวๆครับไม่ต้องพูดถึงนะกล่องนี้ครับไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ครับ ได้ Scorcher มาอีก หนึ่งพัน ชิ้นครับ ก็เรียกได้ว่าชิ้นส่วนรัวๆครับ ไม่มีอะไรเกินคาดครับ ปึ๊บ ชิ้นส่วนอีกแล้วครับกดครับผมกดกลางอย่างเดียวเลยนะ ได้เฮลมา หนึ่งพัน ชิ้นครับ ไม่ต้องมีลีลาครับเหลือเหรียญอยู่แค่ สองร้อยสามสิบห้านั่นหมายความว่าผมเปิดได้กล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายครับ สำหรับกล่องสองร้อยนะเอ้ยสำหรับกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อือหือคลิปนี้ครับ อ่ะมีชิ้นส่วนฮาปี้ มา หนึ่งพัน อยู่ขวาสุด ไม่ได้อยากได้ครับผมกดตรงกลางฮะ ก็ยังตามมาครับอือหือ ไม่อยากได้ก็ตามมาอีกครับก็ได้ชิ้นส่วนฮาปี้มาเพิ่มอีกหนึ่งพันนะเพราะผมมีฮาปี้แล้วนะก็เลยไม่ได้อยากได้ครับโอเคฮะ กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ถามว่าเกลือไหมถ้าเราไม่มีถ้าเรายังไม่มีปืนหรือชิ้นส่วนพวกนี้ถือว่าไม่เกลือนะแต่เพิ่นว่ามีหมดแล้วผมตีว่าเกลือเลยครับผมเต็มเต็มฮะร้อยห้าสิบเกลือบานเลยครับท่วมท้นหน้าบ้านเลย นะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องละสองร้อยกันบ้างครับเพราะเปิดได้สองกล่องนะ ดูซิว่าจะได้อะไรครับ กล่องสองร้อยนั้นรางวัลนั้นก็เป็นชิ้นส่วนที่มากกว่ากล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบฮะ แล้วก็มีปืนเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยที่มากกว่าอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูฮะมีหุ่นมีอะไรครบเลยนะ ดูที่กล่องแรกได้อะไรครับ ปึ๊บ ลุ้นเหมือนกันนะถ้าได้เป็นชิ้นเป็นอันจะได้ขายครับเป็นกอบเป็นกำ ปึ๊บ อือหือชิ้นส่วนอย่างละ สองพันห้าร้อย อะไรต่ออะไรก็ว่าไปกดเลยครับไม่ได้สน ได้ชิ้นส่วนของ Insulator ครับ Insulator นี่เป็นขนาดไหนเนี่ยขนาดหนักมา ห้าพัน ชิ้นเลยครับ นะ ห้าพัน ชิ้นเลยครับที่มีนี่ก็ยังอัพไม่ไหวเลยครับ จัดไป ต่อไปก็เป็นกล่องสุดท้ายครับผมนะเปิดได้แค่กล่องเดียวละหมดละเหลือสองร้อยเก้าสิบ เปิดครับ แม่เศร้าเลยครับ กล่องสุดท้ายครับชิ้นส่วนที่น้อยลงครับอย่างละ สองพันห้าร้อย กดเลยครับไม่ต้องไปซีเรียส ได้ปืนไฟฟ้าน้ำแข็งครับ ขนาดเล็กมาฮะ มีอยู่แล้วสี่กระบอกครับ นะ ก็ได้มาอีก สองพันห้าร้อย ชิ้นส่วนครับ อ่านว่าอะไรนะสแนเหรอสเนีย เออตามนั้นแหละไม่อ่านแล้วไม่ได้อยากได้ครับโอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมเปิดกล่องไปหมดแล้วนะสำหรับ อี พี นี้ฮะสรุปของรางวัลที่ได้มาก็คือผมได้เอ่อ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดแทบจะเปิดการเปิดครั้งแรกๆแล้วนะสรุปของรางวัลที่ผมเริ่มซีซั่นมาทั้งหมดนะครับผมผมเปิดได้คูเอลโอโรชิมาหนึ่งตัวนะครับและตามด้วยชิ้นส่วนของฮาปี้ หนึ่งพัน บวกเลเวนแนนเอยชุดสีนี่ครับตามนี้เลยเปิดได้มาดามบริจิตเนี่ย สองครั้งเลยทีเดียวแล้วก็เคยเปิดได้เวนอมนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดได้ปืน limited นะครับ Scavenger Breed ก็คือปืนไฟนั่นแหละครับผม นะอีกหนึ่งครั้งครับ Toxin หนึ่งกระบอกครับตามมาด้วย Puncher ที่ผมอยากได้หนึ่งกระบอกก็คือเมื่อกี้นี่เองครับ คนขับอิลิบัตหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนอีกมากมายก่ายกองนี่ครับตามภาพเลย นะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกครับกับการเปิดกล่อง นะครับเพื่อตามหา Puncher ครับ สำหรับ อี พี หนึ่งครับก็ได้มาแล้วหนึ่งกระบอกนะผมอยากได้อีกสักหนึ่งกระบอกนะครับผมและเรามาคอยดูกันว่า ครั้งต่อไปผมจะได้ Puncher อีกสักกระบอกไหม นะครับ เออลืมพาไปดูฮะ ว่าตอนนี้อุ้ยกดผิดครับชิ้นส่วนมีอะไรใกล้เคียงนะเป็นการสรุปชิ้นส่วนที่มีก่อนจะจากกันไปฮะเดี๋ยวไปดูก่อนครับ อ่า พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นชิ้นส่วนแดงแป๊ดเลย แล้วเขียนเลขสองเอาไว้นั่นหมายความว่ามีสองอย่างครับ ที่ผมผสมกันแล้ว ได้ของแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไรหุ่นไม่ใช่แล้วครับน่าจะเป็นปืนละ ปึ๊บปืนอะไรเอ่ยโอ้โห ได้ปืนอ่าขนาดเล็กครับไฟฟ้าน้ำแข็งขนาดเล็กสเนีย นะหนึ่งกระบอกครับรับเลย แล้วก็ได้ปืน Insulator ฮะ Insulator นี่น่าจะเป็น นี่ครับกระบอกนี้นะที่ผมได้รวมกันมาอีกหนึ่งกระบอกเท่ากับว่าการเปิดครั้งนี้ผมได้ปืน Puncher หนึ่งกระบอก ปืน Prisma รวมเป็นชิ้นส่วนได้อีกหนึ่งกระบอกและตามด้วยสเนียตัวนี้ครับ อีกหนึ่งกระบอก และตามมาด้วย Insulator ครับ อีกหนึ่งกระบอก เพราะฉะนั้น คำว่าเกลือกับของฟรีไม่มีครับ บอกได้เลย ยังไงก็ไม่เกลือ เพราะมันเอากลับมารวมกันได้เป็นชิ้นส่วนแบบนี้ครับ และเราจะเอาไปขายหรือจะเอาไปทำอะไร ก็ได้หมดครับ การที่เราจะเล่นเล่นแบบฟรีๆ และเราจะมาบอกว่าอยากจะได้ของที่ดีมากๆเลยเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากนะ แต่เราสามารถมีโอกาสจับมารวมกัน แล้วทำให้มันกลายเป็นของที่ใช้ได้เนี่ย อยู่เสมอนะครับผม โอเคฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ สำหรับผมเนี่ยได้ปืนมา สามสี่กระบอกเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เกลือแล้วครับ นะ เล่นก็ไม่ค่อยได้เล่น ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ อุตส่าห์ได้ปืนผสมผสานกันมาถึงสี่กระบอกเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ใช้เวลามา ยี่สิบ กว่านาทีครับ ไม่น่าเชื่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ